ท่านวโยคาวิจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกสินรวมคำว่ากสินรวมนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษจะหมายถึงว่าผมจะพูดถึงกสินทั้งสิบอย่างกอกสินทั้งหมดมีสิบอย่างนี่กันก็คือหนึ่งปฐวีกสินการเพ่งดินสองอาปูกสินการเพ่งน้ำ สามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลม <c oughs> และก็ห้านีเลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดงแล้วก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาว เกอขอโทษ 8. โอทาตกสินการเพ่งสีขาว 9. อาอโลกสินการเพ่งความแสงสว่าง 10. บอากาศกสินเพ่งอากาศ <c oughs> สำหรับการเพ่งกสินนี่ก็อยู่ในสภาพอันเดียวกันกับอธิบายที่มันแล้วถ้าจะหาแนวการพูดก็ให้มากมาก,มาก แล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรรคต่้ก็บอกว่าถ้าจะเพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทำแบบนั้น ที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทาแบบนั้นหรือว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทาแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งเพี่ยวปั้งเที่กนได้ขนาดไม่จํากัดนี่ก็ลืมตาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับดูไฟของพระลูกชายเึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทอง คือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านะั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินแล้วก็ดูดินปฏิบัติในเตโชกสินแล้วก็ดูไฟสำหรับไฟนี่ก็ไม่กันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกว่าน,นี้ดูเปเลวไฟ ไอเปลวเรียกวดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันควายเนี่ยโปกสินผมก็ใช้กระสินเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดูแม้ก็ไม่มีอะไรบางทีไปนั่งอยู่ที่สะพานน้ำเห็นน้ำไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ำอย่างนี้ไม่ก็ใช้ได้แลว้ววายโยกสินก็ะดูการไหวไปไหวมากงยอดไม้ ก็เอาจับนิมิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญาการไหวไปไวมาของบอลยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสินดิ <c oughs> นไม้กสินเมื่อกี้อาปูวายโยเห็นจะจบแล้วสินนะกะสินดินกสิน ลมกระสินไฟกระสินน้ำนี่จบสี่กระสินแล้วแล้วก็มาแซหรับกระสินสีเขียวเราก็นั่งมองดูสีเขียวกระสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไอ้สีขาวผมก็ติดกระสินไปเรื่อยก็ดูสีตามนั้น ตอนนี้อากาศกสินแน่ก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักจะไปหานโยบายพูดกันให้มากแล้วก็มีคัสเซต์มากๆคนจะต้องศึกษาเกสิงกองใดกองหนึง่งก็ต้องซื้อคัสเซต์อันหนึง่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผม ผมไม่ต้องการให้ชาวบ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทําแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมดไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มีถ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมไพืก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรารถนาหรือไม่เปราอนั้นว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการ ในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทองเพือนิมิตจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมาทิบายมากเพราแนวทางองค์สมเด็จพระพุทมีพระผ้าเจ้าที่นํามาแนะนำไว้มีอยู่แล้ว ถ้าปรากฏว่กากระสินของท่านเป็นประกายพลิกทั้งตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่านเป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปที่จิตใจมันเลื่อนลางแทกจะุูงซ่านก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่ จะเป็นกระสิงกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทํากองนั้นได้ทิ้งชาญสี่ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลือนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกาตารมอารมณ์ไม่วแกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิด ปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคมแต่ปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมามันได้ฌานสี่แล้วมันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญาณเชตริยสัจเป็นต้น หรือพิจารณาขันห้าเนื้อพิจารณาในมิบัสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบเนื้อพิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนันสตินัสปกรรมฐานอาหาเรปริคูรลสัญญาเจตธาตุฐานสี่ืยายางในมหาสติสติปฐานก็ทําได้ทุกอย่างสุดแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้ แม้เมื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสําคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีกเท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานเี่ว่าจบกิจในพระพุทธศาสนาก็ามีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยาก ถ้าขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาเป็นการทําลายาศาสนาขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าวไม่เกิดประโยชน์ <c oughs> <c oughs> นี่แนวทางปฏิบัติในกสินทุกกองให้ก็จะให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบ,บตรบบชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธ ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกสินทั้งหมดให้ได้ชานสีทั้งหมดอย่าลืม <c oughs> ว่าทำกระสินทั้งหมดนี้ให้ได้ชานสีทั้งหมด <c oughs> <c oughs> เมื่อทรงชานสีจึงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตา,าม ดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติใอพิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไม่สมาบัติแปดแต่ถ้าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิงกองเดียว <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสินกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทำให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สำหรับความรู้สึกของผมเห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยากความจริงเป็นของง่ายเราทำกระสินกองใดกองหนึ่ง หรืว,ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชานสี่แล้วที่หลังเราก็มาจับกรสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลาอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชานสี่ก็ก็สินกองนั้นนั้นสิบเก้าเก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนานให้ชำนาญจริงจริง นึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆเมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องในให้คล่องกองแรกให้มากให้ทรงตัว ทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพิยวว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่าจะเห็นภาพได้ขนนานแสนนานใช้เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีอยัางนี้ใช่ไม่ได้มันต้องได้ทุกขณะจิตกำลังกินอยู่กำลังเดินอยู่กำลังคุยอยู่กำลับเพิ่งตื่นใหม่เห,หนื่อยมา แสนจะเหนื่อยร้อนกรอน็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับในมิตฉสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจเวลาเราหายใจนี่เราจะหายใจเมื่อไรก็ได้เรียกว่าไม่มีลมหายใจเป็นปกติชั้นใด อารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงชานก็ทรงชานได้เป็นปกติเหมือนกับลมหายใจนี่ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้แล้วก็มันเป็นของทำไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทำได้จริงๆเป็นของไม่ยากว่าคลองอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นอื่นถ้ากิยิ่างอื่นอื่นอีกเก้าอย่าง เป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชาสีมีครองมีความคล่องเท่ากันสามวันนี้ผมกล่าวว่าอย่างชานะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าวเรากินข้าวกบน้ำพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกะต้มยำ เปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกันนี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคล่องอย่างนี้แล้วที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก <c oughs> ็เลยพูดกันไปเส้นเลยเป็นของไม่ยากแต่คําว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้นะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชผมไม่มี <c oughs> แก่แล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันผมจําไม่ได้เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายผ้นถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อน,นั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคงจะหอหนีผมหออไม่ได้ พราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทำอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทำแล้วก็ทำไม่ได้แล้วให้ข้ามอะไรก็ตายเมื่อนั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบายๆวิธีจะเล่นลีศเขาบอกว่าให้ใช้วิธีอดีฐานจิตให้เกิดผลตามลิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทำดังนี้เคื่อหนึ่งเข้าชาญสีก่อน พาฌานสี่ในกระสิงกองใดกองหนึ่งลราจากจะต้องการเล่นลิ์แบบไหนแล้วก็เข้ากองนั้นเ <c oughs> มื่ออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าฌานสี่อีกออกจาฌานสี่แล้วอดิฐานทับอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนานี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้น แต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่างนึกผับเดียวทาเป็นเลยตามนั้นไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานซีออกชานซีนึกนึกแล้วก็เข้าชานซีแล้วก็ออกชานซีแล้วก็น,นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นฤทธิ์ต้องการน้ำแข็ง ก็น้ําใส่ถ้วยมาเข้าชานสีแล้วออกชานสีอธิษฐานคอยน้ําในถ้วยนี้แข็งแข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึกก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอธิษฐานให้น้ํานี้แข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองและสีทองก็ใช้ปิดกาศกะสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลือง ความจริงมันก็แมปเดียวแล้วก็คล้อยภาพให้สีนี่เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่วิธีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องใช้กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่อย่าสักต่วธรรมในพวกสักต่วธรรมนี่พวกประทัป,ประมะนี่ผมไม่เอาด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจรารณากระสินกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยาก <c oughs> สำหรับการในระมิดกระสินในระกองมีลิขิตคนใดอย่างเช่นกระสินกระปฐวีกระสินคือกระสินดินดินนี่มีสภาพแข็ง แลก็สามารถจัดดินามิตให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งขนาดไหนก็แข็งได้สําหรับอาโปกสินเป็นกสินกสินอ่อนอาโปกสินนี่ของแข็งละอธิษฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีน้ําอธิฐานให้มีน้ําได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสินเหมือนกันถ้าอาโปกสินอธิฐานให้ฝนตกฝนก็ตก <c oughs> น้ำมีน้อยล้าทำให้น้ำมากก็ได้มันก็ได้ทุกอย่างไม่แย่แปลกน้หรับ,บเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้แล้วก็เตําหรับ,บเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยกุยานเป็นสมุรทรฐานของทิพยกุยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิพย สำหรับวาโยโกสินนี่ลมนี่เบาทำกายให้กายให้เบาลอยไปในอากาศได้ที่รวหอหะนั่นเองรู้ทีไว้รู้การไวจะได้ใช้ถูกสำหรับนีรกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มืดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วีตกะกะสินเป็นกสินสีเหลือง แล้วก็สามารถเจนมิตสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้ <c oughs> อย่างนี้เขาเคยเล่งกันนี่พูดว่าเขาเคยเล่งกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคําทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดปรจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคํา แต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าใยแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ปฐทวีกสินช่วยให้แข็งเหมือนทองคําเราจะวิสูน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใ่เป็นทองคํากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ที่จย่าไปทำที่าไปทำอย่างนี้ไม่ดี เขาทำเขาสร้างกันไว้คือสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้นสำหรับโลหิตกระสินสีแดงการอธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทายกระสินสีขาวได้กล่าวว่าสามารถทำที่มืดๆให้มีแสงสว่างได้ ว่าทําสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้ด้วยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้อย่างวาโยกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผามถา้าหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทําให้มันมีลมพัดผ่านอยู่สเสมอเสมอมีมันมีความสุขมีความสบายสําหรับโอทาเตกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพยคุยานเหมือนกันถ้าทำก้าแล้วก็ใช้ เป็นพื้นฐานให้เกิดทิ่เป็ยูุ่ญญาได้ <c oughs> สำหรับอะโลกสินเป็นกสินแสงสว่างสามารถจะในมิตรรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เราทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอท้ายตะกสินกะสินก่องน,นี้ก็เป็นกมสินที่เป็นพื้นฐานให้เตเกิดที่เป็นย่กุยาาเหมือนกัน แล้วก็เป็นพื้นฐานสร้างทิยจคยายนโดยตรงสำหรับอากาศกสินสามารถทำจิตในห็นของที่ปกปิดอยู่ของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกสินช่วยเนื่อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสีย อากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็นอากาศมันเย็นจัดแล้วปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศให้พอดีตามความต้องการที่เราต้องการเป็นอนันว่ากสินทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าพิญญาหกเมื่อทรงพิญญาหกก็มีมีสแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพมีตาเป็นทิพไม่ก็ได้ทุกอย่าง แต่แด่ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่องแต่พวกท่านหลายยังหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เขา่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัตินี่กล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายังหนุ่มยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าทนงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลกีวิสัย ยังไม่มีอะไรที่จดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมโลกกิเทศพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดีในที่สุดก็มีความอักตันยูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปพรมก็ไปลงเอเวจีมหานรก ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเออเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติแล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่านงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้เป็นอะไร ท่านเอว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสมดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้คนนรกยังอยู่ในขอบข่ายคนนรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทอง พระลูกชายเขาในช่างทองนะท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนตอนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้วว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังลูกผู้ที่ปฏิบัติปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลัง พูดไปยังไงเขาจำแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจำไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสำหรับในสมณธรรม ก็ันเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจอดิฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาเอาละท่านระโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสินก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทันพระโยคาวาจรีท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบอบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี